เคยเห็นมลยหางต่อแบบไปหาตามป่าเนี่ยผเคยเห็นหหางต่อหางผิ่งยังก็บอเห็นโอ้ัางแหลกของบอกิตุนเพิ่นเนาะที่เห็นหางเผึ่งนี่เนาะทางทุงทงก็กกกพากันมาหาเนใ่ยไข่บดแดงแต่ว่าเมื่อแล้วเนาะเอาไข่บาแดงเมื่อแล้วก็เลยมากาบสบายดีเด้อพ่อให่พี่น้อง ทางพังลาวพังไทยทางต่างประเทศน้องมื่อนี้กับมาพบมาผอกับน้องธงน้องพลพน้องเนาะมื่อนี้ทางน้องธงกับอยู่ในป่าน้องพลพน้องเนาะมากับบ่าวกิตตุ้นเพื่อนพี่น้องเลยพอดีทางน้องธงมาเห็นหางเพิ่งน้องพลพน้องเนาะหางบักใหญ่นงหนพี่น้องเนาะพอดีหาคนมาอ่าอนน้องพลพน้องเนาะหาคนมามาเอาน้องพลพน้องเนาะหางบักใหญ่นุ่มเนาะเป็นนำเพิ่งนำเพิ่งเดินหาสัม เดือนสี่เนาะเดือนสี่เดือนหานี่แหละอตอนนี้มากับบกิตุนเนาะเอาสบายดีบากิตุนเป็นอย่างไรเห็นหางใหญ่หนึ่งบะบมเคยเห็นอักางเ่อเนาะหางใหญ่แบบนี้เนาะครั้งแรกวะเคยเห็นครั้งแรกวะเคยเห็นบ่เลยหางต่อแบบไปหาตามป่าเนี่ยผเคยเห็นหางต่อหางผิ่งอยังก็บอเห็นโอ้ัางแรกของบากิตุนเพิ่นเนาะ ที่เห็นหางผึ่งนี่เนาะทางนุงทงกะพากันมาหาแย่ไข่บดแดงแต่ว่าเมื่อเราเนาะเอาไข่บดแดงเมื่อแล้วก็เลยมาหาผู้ที่เพิ่นอะเอาหางอันนี้เป็นเนาะเพื่นเพื่อนเนาะก็เลยเออก็เลยมาใหม่เนาะหาหาหาสองคนเนาะเพือเพื่อนเนาะผู้ที่เพิ่นเอาหางผึ่งอันนี้เป็นเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะหางผึ่งโอ้เดี๋ยวทางนุงทงสี่ ให้เมฟซีหับสมเนาะว่าเป็นจังไรเนาะพลาพี่น้องห่างใหญ่ปันไดเนาะเจ็ดก็อยากส่องเน่เด้อพลาพี่น้องวันนี้มานั่งท่าเขาเนาะท่าเขาอันไปหาน้ำหมู่มาก่อนนั่งเผาอยู่นี่ก่อนเนาะพลาพี่น้องห่างบักใหญ่หนึ่งเนาะถ้าว่าเป็นถ้ามีน้ำเนี่ยโอ้โตัวน้ำคือสีไลยเนาะพปายพี่น้อง เขาไปใกล้บ่ได้เนาะเดี๋ยวอ่ามันสิตอดเนาะพื่อนเพื่อน้องหางมันใหญ่เลยเนาะดำปื๊ดปืดเลยโอเดี๋ยวรอ,อเพิ่อนอ่าผู้ที่อันเพิ่นเอาหางอันนี้เต็นเนาะพื่อนพื่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังนำกำลังหาคนมาเพิ่มพื่อนเพื่องเลยเอาซันนี่คือสีเอาไม่ได้เนาะพนเพราะว่า ทางทุ่งก็เอาบ่เป็นทางบ่กินตุ้นมันก็เอาบ่เป็นเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นพ่อพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นหางผึ้งใหญ่ปานนี้เนาะพพี่น้องเนาะทางุงก็ครั้งแรกคือกันที่เห็นหางผึ้งใหญ่ปานนี้เนาะทางุงก็บ่ค่อยได้เห็นเนาะครั้งแรกของุทงคือกันที่เห็นหางผึ้งบัดนี้เนาะพี่น้องโดยทางุทงก็แหไข่บัแดงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาเห็นองบไข่บัแดงเห็นหางผึ้งหางบักใหญ่เนาะ ตอนนี้แม่เพิ่นบกคอยไลยเนาะเพราะว่าออกไปหากินนำนะ้ำเนาะทางหางเพิ่น,นี่ก็ได้โอ้างแรกของช่วงเลยหางบ้าใหญ่เลยเนาะพ่อนพี่น้องพาตาโอ้เห็นอยู่บเนอกเห็นอยู่บเนอกพือ่อนพี่น้องเดี๋ยวท,าท,ท่านทุ้ชมที่เออเขาไปกใกล้ๆกว่านี้เนาะ แค่เนี้ยาบ่อตองห่างก็คือคือชิบตอตนะเพื่อนพี่น้องเนาะโอ้ป้าหัวหน้ามันคือชีใหญ่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโอ้โอ้ต่อห่างบ้าใหญ่เลยเนาะเพื่อนพี่น้องโอ้ั้งแรกของธงทงเลยเนาะที่เห็นอ่าห่างอันนี้บ้าใหญ่เลยเนาะน่าจะมีหัวหน้ามลายอยู่เนาะเพื่อนพี่น้องโอ้อันนี้เบิ่งทั้งขางเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ อันนี้ทางอันนี้ทา้งขาขางมันทางยาวมันเนาะนะเดี๋ยวทางคงชิบเบี้ยนไปอีกข้างเนาะว่าิะเป็ยนยังไงเนาะตอนนี้เนาะ,อ,นนอ,ะอึบอ่าขากล่องกับโบมีเนาะก็เลยอ่าจับเอาเนาะอ่ะอันนี้เบี้ยนขักแน่แล้วได้นี่เบี้ยนให้เมย์เอฟซีได้หับส้มขักแน่เลยเนาะโผ ตอนนี้กัเพื่อนกำลังหาเพื่อนมาเพิ่มน้องเพื่อนพี่น้องเอาอีกผู้หนึ่งเนาะผู้ที่เป็นจูดเป็นเนะาะเพื่อนพี่น้องเนาะทางต่งกับจูดบกค่อยเป็นเนาะส่วน r i g h กัเอาแต่หางมิมเน,นะาะเพื่อนพี่น้องบกข่อยได้เอาหางเพิ่งไปนี้เนะาะอเอาหางมังใหญ่เนาะถ้าว่าไปตองวันนี้มันตอดเลยเนะาะเพื่อนพี่น้องก็เลยอ่าบกพร้าตองมันเนะาะเพื่อนพี่น้องโอ๋อ ประมาณนี้เนาะพ่อแพี่น้องทางนุ er <sh> <our> ่งกะเบียนได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่าหางบ้าใหญ่เลยเนาะทางนุ่งกับข้งแรกนุ่งคือกันเนาะที่เห็นหางผึ่งใหญ่ปานนี้เนาะครับพี่น้องเนาะโอ้โหอ๋อโตหางก็คือสีใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องอ่ะตอนนี้กะรอก่อนเนาะรอให้ทางผู้ที่เพิ่นเ่าหางผึ่งเป็นเนาะพ่อแมพี่น้องเนาะก็รอให้เพิ่นไปนำหมูเพิ่นมาอีกผู้นึงเนาะพ่อแมพี่น้องทางนุ่งกะเอาบัเป็น ถ้าว่าเอาเป็นนี่ทางน้องทงสีเอาสองคนกระเป๋ากิตุนเลยพอน้อ,นองดยโหห้ห่างบาาใหญ่เลยเนาะพอน้อ,นองเนะาะฮะตอนนี้ก็รอไปก่อนนั่งเบิ่งก่อนเนาะ ซูมซ e, no. no. ah, okay, no. no. ูมเข้าไปบ่ได้เน no. no. ้อพายพะน้องเนาะกล่องกล่องของทองซูมบ่ได้โอเคเนาะตอนนี้กเพิ่นมาแล้วเนาะมาเอาหางผึ่งหางผึ่งเนาะพายพ่น้องตอนนี้ผู้ที่เพิ่นเอาเป็นเขาไปแล้วเนาะพายพ่น้องทองทงกะอยู่ห่างๆในจังนอนเนาะย่ามันตอดพายพ่น้องเพิ่นเอาไผ่อ้อยเอาเนาะแบบ แฮมเป็นควันเนาะเพื่น้องเนาะทางมังทงก็บ่อยากอยู่ใกล้เนาะยันมันตอดพายเพื่น้องตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมาก่อนเนาะจังเบิ่งน้ำกันพ่อนเพื่น้องกัดฉีดได้หลายบันไดเนาะทางมังทงก็บ่อยากอยู่ใกล้เนาะยันยันมันตอดพายเพื่น้องตอนนี้เขาไปคนเดียวก่อนเนาะพ่อนเพื่น้อง จูดจดคนเดียวตอนนี้กำลังเริ่มจูดแล้วเนาะคนกลุ่มยุคนะาะใส่เสื้อผ้ามดืดตอนนี้ก็ทำงนุกทงก็ออกมาเนาะเขามาเอาห้างเพิง่ง เป็นบ่าให้ว่าเรื่องตอนเรื่องต่อยเ,เนาะก็ <c oughs> เลยออกมาก่อนเขามาเอาแลบ้บ่ให้ว่าเรื่องตอดเนาะ,ะเดี๋ยวถาเบิ่งตอนเอาเลยเนาะพอน้องเนาะตอนที่เอาออกมาแล้วเนาะ,อะโอเคเนาะทำนุ่งทงกับตัดภาพมา ขำแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะพอดีอ่าพากันแบ่งห้างเผิ่งเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องโอ้โสี่สี่คนเนาะแบ่งกันเนาะก็ได้ประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะหนำมันก็บีบบีบขายแล้วเนาะหนำผิ่งเดือนหาเนาะพ่อพี่น้องเดือนหาอะไเดือนนี้กันโอ้น้องวันดีเพิ่นกินแซ่บเซยเนาะเอาสบายดีน้องลินสดีน้องละน้อยน้องวันดี หางมักใหญ่เนาะพ่อพี่น้องโอ้เด็กหน่อยกินจนงเหลือบัวรายแล้วเอาใบเห็ดยางเลยนี่นนะฮะเอาใบเห็ดยางเอาใบหนึ่ง,หน,งหนึ่งเอานางมันมหวานจะจ่อยนาะน้ำม,มันก็ได้บัวร้ายเนาะสองสามตุกกระเอาไปขายพ่อพี่น้องเอ้น้ำผึ่งเนาะ เอาไปขายตูกหนึ่งประมาณสามแสนสี่แสนเนาะเอาไปขายใส่น้ำมันหลดก่อนแบ่งกันหลายคนเนาะเข้า่าขายกันเลยอย่าบีบแล้วน้อยมันฉิดแตกแตมันหมุนเลยจะใครบีบ <c oughs> <c oughs> บา้าต้องแหบคอเนาะกินหวานหมดน้ำผึ้งช่ำหวานเป็นหวานเลยพมให้เพีนเน่น้องอยากกินน้ำผึง้งอ๋อตองมีน้ำมหลดก็มีอยู่ แต่ว่าใดน้อยเดียวเนาะแบ่งกันเทุละลน้อยเนาะเอาไว้จว้ำเข่าจ้ำยังก็ได้เนาะไดไลายเติบแต่น้องทงโมเดทายเนาะเพื่อน้องเนาะมัน,นวุ่นวายผลมงเพื่อเอาออกมาแล้วก็เต็มคนเต็มเลยวุ่นวายก็ก็เลยโมเดทายคิดก็เลยมามาถ่ายเขาไปเบิ่งบ่เขามาขอนะ้ำโมเดมาเบิง่ง นำมันเบาได้หลกหลายน้องเพื่อนเพื่อนน้องเลยนำพึ่งเนาะทางองกับครั้งแรกเนาะที่ได้นำเพิ่งน้องเพื่อนพื่น้องครั้งแรกของน้องพงเลยสบายดีน้องแหลยเออเหมือนี้นุ่งสุดงามเลยเมือนี้นะเออเต้หนึ่งเข่าก็น้องแหละโอ้มันอยากมืดน้องอยู่นี่นะเปิดแพดก่อนจัง่อย อ่ะโอเคเปิดแฟลชแล้วน้องแหล่พันหนึ่งเข่า,าทางทงไปแย่ไข่มอลแดงเนาะก็เลยเห็นทางเผ่งกินทางเผ่งจนแสบคอเนาะเจ็บคอเลยพอเด็กหน่อยบีจนชิเบิร์ตเบิร์ตเลยจนชิเบิร์ตเลยกินวะนี่ฮะเสียวมื่กินะวะเสียวไว้ให้แม่หนึ่งกินมึงคือสีหวานขนาดนเนาะบ่ซิมมึงบ่น้องแหล่ เจ็บคอเอาน้ามากินเนาะน้องลิศเจ็บคอเนาะหัวเนาะห้างบักใหญ่น้องแบ่งกันกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเขากะมาขอเนาะก็เลยแบ่งให้เขาน้ะแบ่งที่น้องทงเห็นนี่เนาะผู้เพิ่นอะผู้เพิ่นเป็นผู้เอากะ เป็นผู้ไปจูดเน่ากับอันนั้นอีกเนาะแฉบแฉบแบ่งให้ครึ่งกันเลยเนาะผู้เพิ่นจูดอีกผู้เห็นอีกเนาะผู้ร่วมอีก <c oughs> ผู้ที่เพิ่นไป <c oughs> ไปนำกับแบ่งคือกันเนาะเหมือนเป็น้องแบ่งเลย <c oughs> ทงางเบลกิตุนก็ได้คือกันกับไปนำกันเนาะกับเบลกิตุน ไปหาเงีย้ยไข่บอลแดงมาก็บ่ได้บ่คอยได้น้องๆไข่บอลแดงได้แต่ห่างอันนี้แหละบอลแดงก็ได้น้อยหนึ่งเนาะพอแบบก้อยยังกินอยู่นี่มาเด้ออืมอืมหวานหวานแบบแสบคอเลยผมไม่น้องเนาะ <c oughs> <c oughs> แผนใหญ่เติมเนาะคพื่นเพื่อนเนาแบ่งกันแบบสี่คนเลยเนาะกันยังเหลือประมาณนี้เนาะคพื่นเพื่อนเนาน้ำมันก็เอาไปขายเนาะเอาไปขายทุกหนประมาณสามสีแ่แสนเนาะคพื่นเพื่อนเนาโอ้ตอนนี้ก็น้อง ประมาณอสองตุ๊กครึ่งครึง่งหนึ่งก็บแบ่งกันแบ่งกันเอามากินแบ่งกันหลายคนครึ่งหนึ่งึ่งน้อยเดี้ยงนะผู้ผู้เพิน่นมากินเหล่ากรบบองเหล่าเนาะน้ำผึ้งเป็นยาทางนุชธงนี่บ่มากินเหล่านี่แล้วแหละเอาไว้จำกินกับเขานี่แหละไอ้ควัน น,น้องแหล่เพิ่นอ่าหนึ่งเข่าคำเลย,ลยโอ้ทางน้องลินเพิ่นกัเออน้องลินเลยน้องทิงทวยน้องทิงทวยเพิ่นอ่าล่างถั่วเนาะเอาสบายดีน้องทิงทวยวโอ้กำลังล่างถงั่ถวอยู่น้องทิงทวยเพิ่นอ่าต้องขยันแท้น้องทิงทวยนี่เอ๋อพักไอ้ช้างเสือนี้นะนอ้องแหล่มาคืออะไรางไก่สะบเอเลยนี่นะ มาเบาขึ้นมาหน่อยมันจ๊กสะน,นี่มันบ<อ>สนสระกินนกอ่ะมาต่อมาหน่อยสะหน่อยพี่น้องมาหน่อยนอนนอนอยู่ในนี้เลยมันเย็นเด้เพราะว่าหดหน้ามันเย็นเอาไปไหว้แล้วไปหั่งกันนะฮะนีเด้ใส่อนนีะอันนี้บ่ ขี่ขี่น้ำมันได้เลยไงขี่ังขี่เทียนขี่ยังยังก็เขาเอื่นนะลืมเลยอันนี้ก็เพิ่นโบเอาเนาะอันนี้เนาะแต่ว่ากินได้อันนี้โอ้หางใหญ่และขนาดอันอันนี้มันเป็นแซมนี่ป็นแถวไดนโูนแถวเตาถ่า,านวูไปหาแย่ไข่มาแดงก็เห็นกินหม้อไบเราเพ่อนเพี่อนเอาไง แสบคอเนาะแบบมันหวานหมดน้ำผึ่งเดินหาแบบนี้แล้เนาะมันหวานแหงหวานจนบวาวพ่อพอี่น้องไอตาออ่ะโอเคเนาะทางนุง่งทงกะสิได้จบคลิปแล้วตอนนี้กับขำมือตื่นตาแล้วเนาะโดยอ่ะโอเคเดี๋ยวมาพบมาพอกันในคลิปหน้าเนาะในคลิปนี้ทางนุง่งทงกะสิขอลาไปแล้วพ่อพี่น้องโดยขอการความว่าสบายดีสบายดี